เขาบอกว่า มีโพลสำรวจสุดเซ็กซี่นะครับจากหนังสือพิมพ์ The Sun ของประเทศอังกฤษ เขาสำรวจว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจำนวน 1,040 คนเนี่ยคนที่แต่งงานแล้วนะครับว่าถ้าอยากมีกิ๊กเลือกมีกิ๊กได้คุณอยากมีกิ๊กกับคนทำอาชีพอะไร
เลือกอาชีพไปเลยอ่ะ
คุณดูโพลดิโพลแบบ
คือแล้วผลออกมาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ Personel trainer เนี่ยแหละหรือว่าเทรนเนอร์ส่วนตัวอ่ะเวลาไปยิมไปฟิตเนสส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เห็นเยอะที่แบบมีเทรนเนอร์นะ แล้วเทรนเนอร์เดี๋ยวนี้หน้าตาดีเยอะมากเชียวล่ะคุณ
ครับ
แล้วนอกจากหน้าตาดีแล้วหุ่นเขาต้องดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำอาชีพนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างที่น่าจ้างอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
คือแล้วกลายเป็นว่าเทรนเนอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยเขาอยากมีกิ๊กด้วยมากที่สุดอยู่ที่ 24% นะ
อันนั้น 24% แต่ที่น่าตกใจมากครับผมคือ
ค่ะ อะไรอะคะ
ผู้หญิงที่ยอมรับนะครับผมว่ามีกิ๊กกับ Personel trainer แล้วมีถึง 9% ด้วยกัน อันนี้คือยอมรับแล้วนะ 9% ผมว่าคนคิดโพลแม่งเป็นคนไอ้นี่เว้ย
ว่ากิ๊กไปแล้ว เป็นเทรนเนอร์
ไม่เป็นผู้หญิงที่มีกิ๊กกับเทรนเนอร์
เป็นผู้หญิง
เลยคิดว่าต้องมีคนแบบเราเลยทำโพลนี้ขึ้นมา มีสิทธิ์ เพราะโพลดูแบบสุ่มเสี่ยงมากอ่ะ
คุณแต่อันดับสองงงอยู่นะว่าคนที่อยากเป็นกิ๊กด้วยคือช่างทำผม
เฮ้ย
16% เลยนะ
มันไปแบบ ปฏิสัมพันธ์กันยังไงอ่ะสมมติได้อยู่แล้วก็เงยหน้าขึ้นมา
คุณเขาน่าจะมองในกระจกแหละไม่น่ามองหน้าจริงหรอกเพราะถ้ามองหน้าจริงมันจะเป็นมุมหน้านี้นะมันไม่น่าดูดีได้อะ
เอาล่ะ ก็ นี่ไง
อ๋อ
เข้าใจปะ
ยังไงก็ตามสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะอย่าลืมว่าการรักเดียวใจเดียวจริงๆมันดีที่สุดไอ้เรื่องที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือผลสำรวจของต่างประเทศ
ครับ ใช่ไม่ต้องแต่งงานก็ควรจะรักเดียวใจเดียว
ทำไมอาชีพเทรนเนอร์ส่วนตัวถึงฮอตมากๆในหมู่สาวๆวันนี้มาดูข้อดีข้อเสียเนี่ยพูดไปตั้งนานยังไม่เล่าข้อดีข้อเสียเลยแชร์กันเอง
ข้อดีคืออะไรแน่นอนว่าคนที่เป็นเทรนเนอร์ทุกคนเนี่ยต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง
แล้วยังไง
มีกล้ามเนื้อมีซิกแพคเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนกับเทรนเนอร์นะครับคุณจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยเพราะว่าเขาจะพาคุณไปออกกำลังกายใช้ชีวิตแบบที่เขาเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพคุณจะแข็งแรงตามไปด้วยอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วที่สำคัญเขาก็อยู่ข้างๆอ่ะคุณทำอะไรผิดทำอะไรถูกในเรื่องการออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพคุณก็ถามคนข้างๆคุณได้เลย
ถูกต้อง
และข้อเสียเนี่ยนะคะคือบางครั้งที่คุณเนี่ยอยากจะ เฮ้ยฉันอยากจะปล่อยตัวปล่อยใจบนโซฟากินไอติมดูซีรีส์ดูแบบละครน้ำเน่าอะไรเงี้ยซึ่งแฟนที่เป็นเทรนเนอร์เขาเป็นคนรักสุขภาพแล้วเขาจะเป๊ะมากการที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ชอบใจอ่ะ
นะครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะการมีแฟนเป็น Personel trainer คุณเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีนะคุณจะได้คู่เดทที่แบบหุ่นฟิตดูดีมีซิกแพคเวลาเดินไปไหนมันก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาสาวๆก็จะแบบอุ๊ยอิจฉาจังเลยอ่ะ
อุ้ยแฟนเท่อะล่ำมาแต่
เนี่ย อะไร
ถ้าคุณตัวคุณเองอะ คอนทราสต์กับเขามากหุ่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะฉุอะ
มีพุงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้คำว่าฉุ
อุ๊ย
นะครับผมแล้วเดินกับแฟนคุณที่แบบหุ่นดีหุ่นเป๊ะคุณสังเกตง่ายๆเลยคุณจะรู้สึกตัวเองได้เลยแบบสายตาของคนที่เขามองผ่านคู่เรามาแบบเขามองแฟนคุณแบบโหแล้วตัดมามองหน้าคุณ
ค่ะ หล่อจังเลย อุ้ยดูเปรียบเทียบอะ
เนาะคือแบบเหมือนแบบบอกในใจว่า
ไม่เหมาะเลย
ทำไมไม่ชวนแฟนคุณไปออกกำลังกายบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือไม่ก็แบบจะตำหนิเราว่าแบบไม่เห็นจะหุ่นดีเหมือนแฟนเลยอะไรอ่ย่างนี้อีกอ่ะนี่ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียจริงๆใช่นะคะและแม้ว่าแฟนเนี่ยเขาอาจจะแบบบอกคุณว่าไม่เป็นไรอ้วนแบบนี้ดีแล้วน่ารักดีเขาจะรักในแบบที่คุณเป็นแต่ว่าการที่เราเห็นนะเจ้าตัวผู้หญิงอะเห็นแฟนว่ามีซิกแพคสวยงามแล้วแบบเราหันกลับมามอง
ใช ก็อาจจะเสียความมั่นใจได้ นะครับผม
<laughs> เราก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจและขาดความมั่นใจก็ได้
ใช่ครับผมและข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับหากคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ประหยัดจริงๆเลยเพราะว่าคุณไม่ต้องเสียเงินจ้าง
อืม
personal trainer คนอื่น
ค่ะ
จากในยิมบ้างอะไรบ้างคุณมีแฟนของตัวเองแล้ว
ใช่
เขาก็จะสามารถ train คุณได้ว่าแบบคุณอยากได้ หุ่นที่ดีขึ้นคุณอยากได้น้ำหนักที่ลดลงมีกล้ามเนื้อมากขึ้นต้องทำส่วนไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับเขาจะบอกคุณได้เลย
อ๋อ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยเพราะว่าการจริงๆไปจ้างเทรนเนอร์ในยิมนี่แพงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อเสียค่ะหน้าที่ของเขาเนี่ยแหละเขาก็จะเป็นคนแบบด้วยความที่เขาแบบ train คนมาเยอะเขาก็จะผลักดันเราให้เราบรรลุเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เราออกกำลังกายแบบขี้เกียจขี้เกียจเลยรวมไปถึงนี่นะคะเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยเขาจะมักจะมีพฤติกรรมที่ใช้ชีวิตแบบดีต่อสุขภาพซึ่งคุณเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีว่าเราก็จะได้รับประโยชน์ดีตามเหมือนกับนักกีฬานั่นแหละ
อ่า ใช่
ที่เขาดูแลตัวเองเป็นยังไงอาหารการกินเป็นยังไงเราก็จะดีตามเขาไปเลย
ถูกต้องแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไปเดทกับเขาอย่างเงี้ยออกเดทด้วยกันเขาจะมีเวลาของเขาเขาจะนอนดึกไม่ได้เพราะว่าตอนเช้าอีกวันหนึ่งเขาต้องไปเทรนเนอร์ให้คนอื่นต่ออะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างที่แบบ
เอาอีกแล้ว อ่า
นะต้อง
อืม
balance ให้ดีระหว่างข้อดีข้อเสียของการมีแฟนเป็นเทรนเนอร์นะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนเป็นเทรนเนอร์จริงๆ พยายามใช้ข้อดีให้รู้สึกว่าโอเคโชคดีละกัน
ใช่
ที่มีแฟนเป็นเทรนเนอร์ข้อเสียก็พยายามแบบมองข้ามไปบ้างหรือไม่ก็ต้องยอมรับไป
แชร์กัน
ใช
นะครั่บผม
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะอยู่ในช่วง Q&A ค่ะสงสัยตอบให้กับคุณอาพิศณุค่ะสวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ
า
สวัสดีครับ
โหวันนี้หล่อมากครับคุณอา มาแต่ธรรมดา
นี่แต่งตัวธรรมดา
โอ้
ครับ
นะ
ธรรมดาเห
นี่
ธรรมดา
รอเนี่ย
อยู่บ้านตื่นมาอย่างนี้เลย
เท่มากเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้คุณอายังออกรอบตีกอล์ฟอยู่บ้างไหมครับช่วงนี้
ก็ปกติครับ สัปดาห์หนึ่งก็2 วัน
บรรยากาศในการออกรอบตีกอล์ฟในช่วงนี้ครับช่วงโควิด -19 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
สำหรับคนที่มีครอบครัวโดยเฉพาะคนสูงอายุอย่างผมเนี่ยก่อนออกจากบ้านมาเล่นกอล์ฟเนี่ยไม่ใช่ตัดสินใจตัวเองแล้วภรรยาจะต้องช่วยตัดสินใจด้วย
อืม
เพราะกลัวว่าจะไปติด
อืม
แล้วพออายุเยอะมันอาจจะ
อืม
ลำบาก
ใช่
ค่ะ
หายช้ากว่าคนหนุ่มคนสาว
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นบางคนเนี่ยเพื่อนฝูงนัดแล้วเนี่ยบอกมาไม่ได้จริงๆว่ะ เมียไม่อนุญาตก็มี
อืม
แต่ถ้าอนุญาตแล้วนี่การแต่งตัวก็ลำบากเพราะว่าเราต้องสวมหน้ากากแล้วตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
ไม่สวมก็ไม่ได้ พอสวมแล้วอากาศร้อน
ครับ
หายใจลำบากก็ยิ่งลำบาก
อ๋อ
ใช
เพราะว่าคุณอาปกติอะออกรอบในช่วงหน้าร้อนอะมัน
่
ก็ร้อนอยู่แล้ว
ก็ต้องใส่ปลอกแขนใส่หมวกใส่อะไรอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ร้อนอยู่แล้ว
นี่ยังต้องสวมหน้ากากอีก
เนี่ยโอ้โห
โหการหายใจนี่คือลำบากมาก
ยิ่งช่วงหน้าร้อนในขณะนี้อุณหภูมิ33 34เนี่ยมันเหมือน38 39เลยนะ
ใช่ไม่จริงๆนะ
ค่ะ แล้วมันเป็นแดดด้วย
ครับ
ใช่ ต้องมีผลแน่นอน ต่อสกอร์เพราะว่าอารมณ์ไม่ดีอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกผลงานก็จะไม่ดี
ค่ะ
ครับ
เพราะเล่นกีฬามันต้องการออกซิเจน
อืมอ๋อ
หรือความสนุกก็ลดลงด้วย
ลดลงแน่นอนเพราะว่า กลัวก็กลัวแต่อยากเล่นก็อยากเล่น
ครับ แล้วถามอีกคำหนึ่งออกไปทำไมฮะ
เหมือนแม่บอกว่าเฮ้ยไอ้หนูมันลำบากขนาดนี้จ้างเขามาตีไม่ดีกว่า
เออหน้าก็ไม่เห็นถ่ายรูปออกมาปิดหน้าปิดตาใส่
ใช่ คุณ
ก็ดูอย่างไปถึงสนามกอล์ฟอย่างนี้ตัวอย่างยกตัวอย่างให้เห็นที่สนามกอล์ฟนวธานี
หมวก ครับ
ค่ะ
ไปถึงก็ต้องล้างมือวัดอุณหภูมิห้องอาหารดูสิครับจากโต๊ะมากัน4คนต้องนั่งคนเดียว
อ๋อ
เออ
จากโต๊ะละคนละคนละคน
เออ
เหมือนห้องสอบอ่ะคุณอาเหมือนแบบเอ้ยเวลากินกันห้ามมองกันนะอย่าลอกนะอย่างเงี้ย
<laughs>
อยู่บนแท่นทีออฟอยู่บนกรีนก็ต้องยืนห่างกันแคดดี้ก็
ค่ะ
อ่า
ยืนห่าง
ครับ
นั่งรถ ก็มีฉากกั้นอีก
ค่ะ
การระหว่างค
คนขับแคดดี้กับ
นขับกับแคดดี้
เออสาร
นักกอล์ฟ
เออ
คัดหลั่งอะเนาะ
โอ้แต่ว่าเขามีมาตรการดีนะครับสนามแต่สนามก็ถือว่ารักษาความปลอดภัยดี
ใช่
บางคนก็ไม่อยากให้แคดดี้นั่งข้าง
อยู่ไหนอะคะ
ก็ให้แคดดี้ไปนั่งไปยืนอยู่ข้างหลัง
โหนอยู่ข้างหลังอะเหรอคะ
ยืนหอนบนรถ
ลักษณะนี้
สองแถวยงหลัง
โอ
แล้วขับ้เอง
เออไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เหมือนกัน
บางสนามไม่เคยเป็นแบบนี้แต่ว่าต้องเป็นแบบนี้เพราะเป็น New normal
อ
อ๋อ
มาจากโควิด -19 ทำ
ืม อืม
นะครับก็
เออแต่มันก็ต้องเข้าใจอะเนาะเพราะว่าก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์
อืม จริงๆก็ช่วงนี้ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นด้วย
แต่ว่ากอล์ฟมันเป็นสิ่งเสพติดแต่ว่าเป็นสิ่งเสพติดที่มีประโยชน์อ่ะ
ทำให้
ค่ะ
เออ
คือกลัวก็กลัว อยากเล่นก็อยากเล่นเพื่อ
อืม
นฝูงชวนเพื่อนฝูงท้าไม่มาก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องมา มาก็ต้องระวังหน่อย
เออเนี่ยคุณอาวันหลังก็บางทีถ้าเกิดว่าเราก็บอกเพื่อนสมมติเพื่อนบอกว่าออกมาวันนี้แต่ว่าคุณภรรยาไม่ให้ออกไหนๆใส่แว่นใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกเราก็บอกคนอื่นว่าเนี่ยพิษณุ
เออ ครับ บลูทูธเหรอ
ไม่เห็นหน้า
ตีกอล์ฟบลูทูธ
ใช่
แต่ผมเจอเพื่อนไลน์ไปชวนตอบมาบอกว่าอยากมาจริงๆเลยแต่ว่าตอนนี้ภรรยาขอไว้ว่า
อืม
อืม
อยากอยู่กันด้วยกันนานๆ ไม่อยาก
อ๋อ
เป็นม่าย
โอ
โอ้แต่ก็เข้าใจเขานะครับ
้
ต้องเข้าใจเพราะคนมีอายุนี่เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วที่จะอยู่ด้วยกัน
ใช่ ครับ
แต่ว่าคุณอาก็คือแบบแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองดีด้วย
ใช่คุณอาต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ผมนี่เป็นห่วงคุณอามากเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ถึงแม้ว่าจะแบบนั่นนะ
ฮะ
ปลอดภัยสนามเขาวางแผนดีก็ตามแต่ว่ายังไงก็ต้องแบบระมัดระวังด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครจำเป็นจะต้องออกไปตีช่วงนี้แบบมันขาดไม่ได้จริงๆ
นะครับ
<laughs> เหมือนคุณอาแบบนี้
ครับ
ก็ระมัดระวังตัวเอง
ครับ
ใช่ครับผม
เวลาออกจากบ้านเล่นกีฬาทุกชนิดเลยนะคะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าโอเคเขายังอนุโลมให้เล่นได้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองไปนะคะ
ครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์เรื่อยๆนะครับสวมแมสตลอดเวลา
ใช่
ครับ
นะครับช่วยได้นะครับผม
ใช่ค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากคุณอาพิศณุด้วยขอบคุณมากค่ะคุณอ
ขอบคุณมากคร
ยินดีครับยินดีครั
า
ับ
บ
ครับแล้ววันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์เวลา 8 โมงตรงทางช่องวันแห่งนี้นะครับกับรายการสปอร์ตปังปัง
ปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ